จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ หลายๆคนชอบนะ ชอบกินไส้พะโล้ไปกินที่ร้านโอเค กินได้อร่อย แต่อยากจะกลับมาทำกินเองที่บ้านบ้าง แต่ประสบปัญหาตรงที่ว่าล้างไส้ใหญ่อย่างไรก็ไม่หมดกลิ่นอันพึงประสงค์นะคะ วันนี้นะคะ การจะชวนเพื่อนๆมาล้างไส้ใหญ่ค่ะ การมีอีกหนึ่งตัวช่วยดีๆค่ะ แบบฉบับบ้านๆเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ บอกเลยค่ะ บ้านๆแท้ๆเลยมาค่ะ อันนี้นะคะไส้ใหญ่นะคะ คืออันนี้เป็นไส้ที่ลวกแล้วนะ มาเดี๋ยวกันจะทำให้ดูนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นไส้ลวกมาเรียบร้อยแล้ว แต่ถามว่ามีความสะอาดไหม ไม่เลยกันบอกได้เต็มปากเลยว่ายังไม่มีความสะอาด เสร็จแล้วการจะใช้กรรไกรค่ะ ผ่าค่ะ วันนี้นะคะไส้หมูของการประมาณ7ขีดนะคะ ที่การใช้เป็นไส้ใหญ่ไส้แก่ค่ะ เขาจะเรียกไส้แก่ แต่พอเวลาไปทำไส้พะโล้นะ หอมอร่อยเชียวแหละ <laughs> นี่แหละค่ะ นี่การจะผ่าให้ดูนะคะ อันเนี้ยเป็นด้านนอกของไส้ เห็นไหม เพื่อนเห็นปะ พอด้านนอกของไส้ปุ๊บอ่ะ เขาจะด้วยความที่เขาเป็นมันอย่างเงี้ย เห็นไหม เนี่ยพวกเนี้ยเราต้องดึงออกให้หมดเลยนะคะ เนี่ยขูดออกให้หมดเลย แกะออกให้หมดเลยค่ะ เนี่ยพวกเนี้ยค่ะ พอว่าเรายิ่งเอาไปต้มยิ่งไปเคี่ยวอ่ะ เนี่ยตัวเนี้ยจะทำให้น้ำซุปเราอ่ะมีความมันเกินความจำเป็นเนี่ยค่ะ ให้เพื่อนเอาออกให้หมดเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวก็จะผ่าออกให้หมดเลยค่ะ ผ่าให้ครบทุกเส้นเลยนะคะ ใช้กรรไกรเลาะผ่าออกเลยค่ะ เพื่อนเห็นตามตลาดแล้ว อุ้ยเขาทำมาสะอาดแล้ว เราเอาไปต้มเลยอย่างเงี้ย ไม่ได้ ไม่ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าไม่ได้เด็ดขาดเลย ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ เราต้องมาผ่า เราต้องมาล้างทำความสะอาด ให้ดีซะก่อน ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนหาช้อนมาค่ะ เสร็จแล้วก็นี่ค่ะ ใช้ช้อนนะคะ ขูดมันเปลวที่เป็นเม็ดเปลวขอบไส้อะค่ะ เขาเรียกเปลวขอบไส้แบบนี้ค่ะ ออกให้หมดเลยนะคะ การจะขูดออกให้หมดเลยค่ะ การจะไม่ให้เหลือติดอยู่ที่ไส้เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเวลาเราไปต้มเอาไปตุ๋นนะคะ เขาก็จะมันเกินไปนะ นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ ให้หาช้อนแบบบางๆหน่อยนะคะ ค่อนข้างคมๆหน่อยค่ะ แล้วก็ขูดขูดออกค่ะ ตามไส้ ขูดขูดขูดเบาๆนะคะ แผ่วๆอะค่ะ เอาแค่ตัวมันขอบไส้ออกไป เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ 1เส้น วันนี้นะคะ การจะมีวิธีการล้างและวิธีดับกลิ่น ดับกลิ่นง่ายๆนะคะ นี่การบอกแล้ว ไส้หมูของการ7ขีดอะ ไอตัวมันเนี่ยออกไปแล้ว2ขีด <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำการล้างแล้วก็ดับกลิ่นกันค่ะ ล้างน้ำเปล่าสักรอบนึงก่อนค่ะ เห็นไหม ดูไขมันก็สิ ค่ะนี่นะคะ การก็ได้ไส้หมูค่ะ ให้เพื่อนตรวจดูนะ อันไหนที่แบบมีขนมีอะไรพวกนี้ค่ะ ให้ดึงออกให้หมดเลย มาค่ะ ถึงขั้นตอนการล้างค่ะ การจะใช้ตัวช่วยนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ ใบฝรั่งค่ะ ใช้ในการล้างไส้ใหญ่ แล้วก็ช่วยในการดับกลิ่นได้ดีมากๆเลยค่ะ จริงๆแล้วขยำไปลงทั้งก้านเลยก็ได้เนี่ย ใบฝรั่งเด็ดมานะ มานี้เลยค่ะ ฉีกนะ แบบนี้เลยค่ะ ใส่ลงไปเลย อย่าฉีกละเอียดเกินนะ เดี๋ยวเขาจะไปติดอยู่ที่ไส้หมู พ่อเล่าว่า <laughs> คนไหนที่เขาไปกินเหล้ามา เขาว่าต้องปลูกฝรั่งไว้ติดบ้าน พอวันไหนเขาไปกินเหล้า แล้ววันไหนกลับมา ไม่อยากให้เมียรู้ว่าตัวเองกินเหล้ามา เขาก็ก่อนจะเข้าบ้าน เขาก็เดินแวะไปที่ต้นฝรั่ง แล้วก็เอาใบฝรั่งนะมาเคี้ยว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  เพื่อดับกลิ่น แค่นี้ <laughs> ก็จะเป็นการดับกลิ่นละ เมียก็จะไม่ได้กลิ่นเหล้าแล้วไง พอเล่าให้ฟัง ก็นั่งขำเนี่ย <laughs> เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็เคล้าเลยค่ะ นวดเลยค่ะ เสร็จแล้วกันก็จะใช้เกลือค่ะ โรยไปสักประมาณ2ช้อนค่ะ เนี่ยค่ะ พอเวลาพ่อกันทำเมนูเกี่ยวกับไส้หมูเนี่ย พ่อเขาก็จะเอาตัวใบฝรั่งเนี่ยแหละค่ะ เขาไม่ขยำ แล้วก็ไม่มีกลิ่นแบบว่ารบกวนใจเลยนะ กินได้แบบสนิทใจเลยอะเคล้าเคล้าเคล้าเสร็จแล้วนะ สักประมาณ5นาทีประมาณเนี้ย เสร็จแล้วก็ให้เปิดน้ำเลยค่ะ ใส่ไว้ แช่ไว้ อีกสักประมาณ5นาทีนะ 5-10 นาทีนะคะ เพื่อให้ใบฝรั่งอะค่ะ เขาดูดซับกลิ่นออกให้หมดเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ กันก็แช่ไส้กับตัวใบฝรั่งนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ครบเวลาแล้วนะ เราจะมาทำการล้างกันค่ะ แล้วก็ล้างเลยค่ะ ล้างตามปกติได้เลยค่ะ ล้างเอาเศษใบฝรั่งออกนะคะ แล้วก็ล้างเกลือออกนะคะ นี่ค่ะ หลังจากล้างใบฝรั่งออกแล้วนะคะ เสร็จแล้วกันจะใช้แป้งมันค่ะ ล้างอีกรอบหนึ่งนะคะ แป้งมัน แป้งข้าวโพดใช้ได้หมดค่ะ เคล้าค่ะ ขยำจนแบบมั่นใจแล้วนะคะ การก็จะล้างออกค่ะ ล้างให้หมดแป้งนะคะ กาญจะใช้ น้ำล้างสักประมาณ 2-3 น้ำนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กาญเชื่อเลยค่ะว่าเพื่อนๆก็สามารถกล้าที่จะเอาไส้ใหญ่มาประกอบเมนูอาหารที่ตัวเองชอบได้แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ค่ะง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กาญทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปหน้ากาญมีอะไรง่ายๆนะคะ มาแบ่งปันกันอีกค่ะ รอติดตามชมกันนะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ